ว้าว ต้องบอกว่านี่คือสกู๊ปข่าวเม้าท์มอยวงในที่น่าสนใจที่สุดจากนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนสู่บอสไผ่พลิกบทบาทดันธุรกิจส่วนตัวแบบปังไม่ไหวไผ่ พงศธรไม่ได้มีดีแค่เสียงเพลง เพิ่งลงจากเวทีลูกทุ่งสแควร์ไปหมาดๆเสียงร้องยังก้องอยู่ในหูแฟนเพลง แต่ที่ทำให้ชาวโซเชียลและคนในวงการซูมแบบติดขอบจอ ก็คือบทบาทใหม่ของพ่อหนุ่มจากยโสคนนี้พลิกเกมธุรกิจจากผู้บ่าวรากหญ้าสู่บอสใหญ่ จากที่เห็นไผ่ พงศธรมอบความสุขหน้าเวที มาวันนี้เจ้าตัวขอพลิกตัวอีกหนึ่งบทบาทอย่างเต็มตัว ด้วยการลุยดันธุรกิจและทำแบรนด์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างไผ่คอฟฟี่ หรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทำเล่นๆ แต่ทำจริงจังทุกขั้นตอน ชนิดที่ว่าลงมือลงทุนทุกกระบวนการเอง ไลฟ์สดขายของจนน่าทึ่ง นึกว่าพ่อค้าเบอร์หนึ่ง แต่สิ่งที่ทำเอาทุกคนต้องทึ่งจนอ้าปากค้าง และอยากจะลุกขึ้นปรบมือดังๆ ก็คือ ความสามารถในการไลฟ์สดขายของและรีวิวสินค้า ใครได้ดูไลฟ์สดของไผ่ พงศธรเป็นต้องยอมรับว่านี่คือลีลาการพูดการอธิบายสรรพคุณสินค้า การตอบโต้แฟนๆทำได้ไม่แพ้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับแนวหน้าเลยจริงๆ มีทั้งความจริงใจอบอุ่น และที่สำคัญคือ ข้อมูลแน่นปึก ชวนให้คนคล้อยตามและอยากกดสั่งซื้อทันที วงในเมาส์กันแซดหลายคนแอบกระซิบว่าไม่คิดว่าไผ่ พงศธรจะมีความสามารถด้านนี้ เพราะปกติเราจะเห็นไผ่ในหนุ่มเรียบร้อย ขี้อาย แต่พอดูหน้าไลฟ์เมื่อไหร่ ไผ่ พงศธรพ่อค้าออนไลน์ก็สวมวิญญาณนักพูดมืออาชีพทันที นี่แหละเรียกว่าเก่งครบด้านจริงๆ เพราะไม่ว่าจะจับไมค์ร้องเพลง หรือจับโทรศัพท์ไลฟ์ขายของ ก็ทำได้ดีงามไม่แพ้กัน ไผ่ พงศธรไม่ได้เป็นแค่ศิลปินที่มอบกำลังใจให้แฟนเพลงผ่านผลงานเพลงเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนสู้ชีวิต และคนทำธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นอีกด้วย ใครที่อยากจะเห็นลีลาสุดปังของบอสไผ่ ก็ลองตามไปส่องดูไลฟ์สดของแบรนด์กันนะ อาจจะได้ทั้งสินค้าดีๆ และกำลังใจกลับไปสู้งานเหมือนไผ่ พงศธรก็ได้ แล้วคุณล่ะ ได้ลองผลิตภัณฑ์ของบอสไผ่แล้วหรือยัง หรือมีใครโดนลีลาไลฟ์สดของไผ่ พงศธรจนต้องกดสั่งซื้อ
ติดตามจั่วติดคนบันเทิง
จั่วติดคนบันเทิง ร้องเต้นกันเถิดไม่เคยเบลอ